ไปไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยให้คุณผู้ชมได้ดูไปแล้วเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุ
อืม
แล้วก็หมดค่ารักษาไป สี่ล้านบาท
ค่ะ
และปรากฏคดีจะหมดอายุความผ่านไปหนึ่งปีแล้วนะคะ ก็เลยต้องมาแจ้งความค่ะ แต่ทีนี้มาในสภาพที่แบบหืมคือนอนแบบนั้นนะทำไมให้ตำรวจเนี่ยไปหาได้ไหมไปรับแจ้งความที่บ้านก็ได้ไหมเพราะว่าเคสเนี้ยมาไม่ไหวจริงๆนะคะ ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันก่อนอื่นเราไปดูภาพนี้กันก่อนค่ะ
มาดูคนป่วยจะไปให้ปากคำที่โรงพักครับวันนี้ สภาพอย่างนี้ก็ยังจะให้ไปให้ปากคำที่โรงพัก ดูขาดูแขนเละไปหมด ก็ยังจะให้ไป คุณตำรวจ อ๋อทำบาปทำกรรมยังเลยเนี่ย แผลก็ยังไม่หายดี เฮ้ยยังจะให้ไปโรงพักอีก
สู้ๆค่ะ เราต้องไปค่ะ
มาดูคน
ยังทำใจสู้อยู่นะคะ ทั้งที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนอนแบบนี้มาเป็นปีนะ นี่ค่ะคุณบัวรัตน์คุชิตาค่ะเธออายุสามสิบหกปีนะคะ สภาพเป็นแบบนี้แต่ต้องลากสังขารเธอใช้คำนี้เลยนะไปตามคดีที่ถูกรถบรรทุกเฉี่ยวชนตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วอะค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่สภ.บางใหญ่ด้วยตัวเองเพราะอะไรอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปคดีมันไม่คืบและจะหมดอายุความอยู่ไม่ถึงสิบวันได้อะค่ะปรากฏว่าตำรวจนี่ โดนด่าทัวร์ลงเยอะเลยนะคะบอกทำไมตำรวจถึงได้ใจร้ายจังเลยอะปล่อยให้คนเจ็บไปโรงพักเองก็ดูสภาพเขาอะแล้วถ้าเกิดไอการเดินทางไปที่โรงพักมันเกิดอะไรขึ้นมานี่จะยังไงจะรับผิดชอบกันไหวไหม
อืม
นะคะเพราะเธอช่วยเหลือตัวเธอเองไม่ได้เลยอะ
ค่ะ
เธอไปในสภาพแบบนี้เลยอะ จนเมื่อวานนี้นะคะรถกู้ภัยก็พานางสาวบัวรัตน์ค่ะเดินทางมาที่สภ.บางใหญ่นะคะมาพร้อมกับทนายด้วยทนายโป้งเป็นประธานชมรมทนายจิตอาสาด้วยค่ะมาขอความเป็นธรรมได้แล้วนะคะคือคดีนี้ที่เป็นเรื่องเป็นราวกันและจะหมดอายุความเนี่ยคือตอนนั้นน่ะถูกขับรถเฉี่ยวชนเธอก็เล่าให้ฟังนะคะสำหรับคนที่ประสบเหตุเนี่ยแหละค่ะแล้วก็คดีที่โดนแจ้งข้อหาในวันนั้นก็คือขับรถโดยประมาทหวาดเสียวด้วยเธอก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ในวันนั้นน่ะเธอก็ผิดอยู่เหมือนกันแต่หลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยเธอไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยอะค่ะเธอต้องรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู หนึ่งเดือนนะคะย้ายออกมา มาอยู่ห้องธรรมดาอีกสามเดือน ที่ว่าหมดค่ารักษาไปสี่ล้านห้าแสนบาทเป็นเพราะแบบนี้ค่ะ แล้วก็นอนมาตลอดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แต่คู่กรณีไม่มาช่วยรับผิดชอบอะไรเลยอะค่ะทั้งที่จริงๆเธอยังลุกขึ้นมาไปทำมาหากินอะไรอย่างนี้ได้ตามปกตินะพอมาเจอแบบนี้แล้วไปต่อไม่เป็นเลย ก็เลยอยากให้คดีความเนี่ยมันมีความคืบหน้าส่วนไอ้ข้อหาขับรถประมาทหวาดเสียวที่ต้องให้ไปเจอกับอัยการนะคะยี่สิบกันยายนเนี่ยเธอก็บอกตอนนี้ทนายเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วและขอบคุณไปยังพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะคะ
ครับ
คือพอเจอเรื่องของเธอเข้าไปแล้วก็พยายามเป็นกระบอกเสียงให้เนี่ยโอ้สามีก็น่ารักไม่ทอดทิ้งอ่ะ
ค่ะ
ลองฟังดูค่ะ
วันนี้ก็มา มาเรียกร้องขอความเป็นธรรมกับผู้กำกับอะค่ะในสองหัวข้อค่ะแจ้งคดีที่ขับรถเฉี่ยวชนแล้วก็กับ ที่โดนข้อหาว่าขับรถประมาทหวาดเสียวค่ะในการขับรถของวันนั้นก็คือก็ยอมรับว่าตัวเองก็มีส่วนผิดตอนแรกเราก็ขับไหลทางซ้ายนั่นแหละค่ะอยู่ด้านซ้ายแล้วพอมันมีรถติดข้างหน้าเราก็เลยตัดไปเพื่อที่จะทางข้างขวาไหลทางขวามีรถอื่นเขาวิ่งอยู่เราก็เห็นว่าเออคนอื่นไปได้เราก็เลยถึงได้ไปด้วยอะค่ะ
อืมเรื่องนี้ตำรวจจะชี้แจงยังไงนะคะทางด้านของผู้กำกับสถานีสภ.บางใหญ่ค่ะพันตำรวจเอกพีระเดชเจริญเดชนะคะท่านก็บอกไอ้เรื่องที่ต้องให้คนเจ็บเข้ามาโรงพักเองเนี่ย คือความจริงอ่ะตำรวจสามารถไปสอบปากคำที่บ้านได้นะอันนี้ท่านก็ยอมรับมาด้วยตัวท่านเองนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยนะคะภาพที่คนเจ็บต้องนอนบนรถเข็นและต้องมา ตามคดีด้วยตัวเองแบบนี้ ท่านรับปากว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้กำชับไปที่พนักงานสอบสวนแล้วนะคะบอกคุณต้องดูแลประชาชนให้ดีกว่านี้
ครับ
ถ้าไม่รู้ต้องรู้ถ้าไม่ทำกันบ้านต้องทำกันบ้านค่ะส่วนเรื่องคดีความตอนนี้กำลังเร่งรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะคะยังไงก็จะให้ความเป็นธรรมกับผู้หญิงคนนี้แต่เวลามันหมิ่นเหม่เหลือเกินอ่ะเหลืออีกไม่ถึงสิบวันคดีจะหมดอายุความก็คงกลัวร้อนใจเป็นที่สุดอ่ะ
อืม ครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง